สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ ทางช่อง
รถกระบะมือสองสวยๆนะคะ รถ Ford Ranger ค่ะ 2.2 ดีเซล ขับ 2 เกียร์ธรรมดานะคะ รถปี 2018 ค่ะทุกท่าน รถสวยราคาประหยัดนะคะ 239,000 บาทค่ะ กระบะ Ford Ranger นะคะ เป็นรถตัวสูงเครื่อง 2.2 ค่ะ แคปเปิดได้ เกียร์ธรรมดา รถสวยมาก เจ้าของใช้งานมาไม่เยอะนะคะ เลขไมล์เพียงแค่ 164,000 กิโลเมตรเท่านั้น รถประวัติดีค่ะ ไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีจมน้ำนะคะ ภายในสวยสะอาดค่ะ สีสวยไร้ริ้วรอย ยางดีทั้ง4เส้น เอาไปใช้กันได้ยาวๆเลยนะคะ สภาพตัวรถสวยมากค่ะทุกท่าน ทั้งภายนอกภายในเลยนะคะ เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็น ขับนิ่มๆ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบ วิทยุเครื่องเสียงใช้งานได้ปกติค่ะ สภาพรถพร้อมใช้งานได้ยาวๆ มีเล่มทะเบียน มีเอกสารให้พร้อมนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้ค่ะ ฟรีดาวน์ด้วยนะคะ ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน รถสวยๆ มีเล่ม มีเอกสารครบ จะตัดสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะคะ เงื่อนไขเพิ่มเติม โทรคุยโดยตรงได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป รถคันนี้อยู่ที่กรุงเทพมหานครนะคะ อยู่ในเขตของตลิ่งชันค่ะ สนใจเน้นโทรและไปดูด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ ไม่ว่าจะสดหรือผ่อน ควรดูรถด้วยตนเองก่อนค่ะ เพื่อความสบายใจทั้งผู้ซื้อผู้ขายนะคะ แอดมินนำเสนอเบื้องต้นกันไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ